เมณฑกะเศรษฐี ผู้มีหัวใจทองคำ การบูชาบุคคลผู้ควรบูชา ด้วยวัตถุธาตุที่มีค่าที่สุด มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ เฉกเช่นทองคำนั้น ผลบุญยิ่งใหญ่ไพศาลทีเดียว นักสร้างบารมีในครั้งพุทธกาลหลายท่าน ได้สละทองคำ นำมาสร้างพระเจดีย์บ้าง หรือสักการะบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง ท่านเหล่านั้น ล้วนแต่เป็นผู้มีผิวพรรณดุจทองคำ มีรูปงาม และเป็นที่เคารพรักของมหาชนทั้งหลายอีกด้วย เหมือนกับเรื่องราวของมหาเศรษฐีท่านหนึ่ง ในครั้งอดีต ท่านเคยสละทองคำและรัตนชาติ นำมาสร้างศาลาราย เพื่อบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อบุญส่งผล จึงทำให้ท่านได้มีสมบัติอัศจรรย์ บังเกิดขึ้นมากมาย สามารถเลี้ยงคนได้ทั่วทั้งชมพูทวีปทีเดียว เศรษฐีท่านนี้คือ เมณฑกะเศรษฐีนั่นเอง ท่านเมณฑกะเศรษฐี คือหนึ่งในมหาเศรษฐีผู้มีสมบัติอันน่าอัศจรรย์ห้าท่าน ที่อาศัยอยู่ภายในแว่นแคว้นของพระเจ้าพิมพิสาร ท่านเศรษฐีเป็นผู้มีอานุภาพมาก เมื่อท่านและทุกคนในเรือน ได้ฟังธรรมจากพระบรมศาสดา เพียงครั้งแรกเท่านั้น ก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันทันที เรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของท่าน เป็นที่เลื่องลือไปทั่วในหมู่ชนทั้งหลาย เพราะท่านมียุ้งข้าวสาลีแดง ที่เม็ดเต็ม งามจำนวนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยุ้ง เมื่อท่านเศรษฐีแจกจ่ายข้าวสาลีแดง ให้กับมหาชนทั้งหลายจนหมดทุกยุ้งแล้ว เพียงท่านเศรษฐี แหงนศีรษะแลดูท้องฟ้าเท่านั้น ท่อทานข้าวสาลีแดง ย่อมตกจากอากาศ กระทำฉางข้าวทั้งหมด ให้กลับเต็มด้วยข้าวสาลีแดงดังเดิม ไม่เพียงแต่ท่านเศรษฐีเท่านั้น แม้กระทั่งภรรยา บุตรและทาสในเรือนของท่าน ก็ล้วนเป็นผู้มีอานุภาพทั้งสิ้น ความอัศจรรย์อีกประการหนึ่งของท่านเศรษฐี ซึ่งเป็นที่กล่าวขานของมหาชนทั้งหลายนั่นคือ ที่หลังเรือนของท่านเศรษฐี มีแพะทองคำตัวใหญ่เท่าช้างเท่าม้า และโคอุสภะชำแรกแผ่นดินเอาหลังดุนหลัง ผุดขึ้นเต็มพื้นที่ประมาณแปดกรีด ภายในปากแพะ มีกลุ่มด้ายห้าสีบังเกิดขึ้นด้วยอานุภาพบุญ บุคคลใดก็ตาม เมื่อปรารถนาทองคำ เงิน ข้าว นม เนย หรือสิ่งของใดๆ เพียงดึงด้ายออกจากปากแพะเท่านั้น ทองคำบริสุทธิ์สีสุกปลั่ง หรือสิ่งของก็จะไหลออกมาจากปากแพะทองคำตามกำลังบุญของชนเหล่านั้น ซึ่งกล่าวกันว่า แพะทองคำแม้เพียงตัวเดียว ก็สามารถเลี้ยงคนได้ทั้งชมพูทวีป เหตุที่สมบัติอันน่าอัศจรรย์เหล่านี้บังเกิดขึ้นกับท่าน เพราะผลจากการสร้างมหาทานบารมีในกาลก่อน ย้อนไปในกาลสมัยแห่งพระวิปัสสีพุทธเจ้า ครั้งนั้น เมณฑกะเศรษฐี ได้บังเกิดในตระกูลมหาเศรษฐี มีนามว่า อวโรชะ วันหนึ่ง ลุงของท่านซึ่งเป็นเศรษฐี มีนามว่าอวโรชะเช่นเดียวกัน ได้เข้าเฝ้าพระวิปัสสีพุทธเจ้า แล้วปวารณาจะสร้างพระคันธกุฎีถวายแด่พระพุทธองค์ เมื่ออวโรชะผู้เป็นหลานได้ทราบดังนั้น ก็ปรารถนาที่จะได้บุญใหญ่นี้บ้าง จึงเข้าไปหาลุง เพื่อขอสร้างพระคันธกุฎีร่วมกับลุง แต่ทว่า ท่านเศรษฐีผู้เป็นลุงตอบปฏิเสธ แม้ว่าหลานจะกล่าวอ้อนวอนอย่างไร ก็ยังคงยืนกรานเช่นเดิม แม้อวโรชะจะถูกปฏิเสธเพียงไร เขาก็มิได้ย่อท้อ ได้คิดหาทางที่จะสร้างบุญใหญ่ให้จงได้ ในที่สุด เขาก็เกิดความคิดขึ้นว่า ตนจะสร้างศาลาราย ตั้งไว้ณเบื้องหน้าพระคันธกุฎีของพระพุทธองค์ ดังนี้แล้ว จึงให้ช่างสร้างศาลารายที่วิจิตรงดงาม ที่สำเร็จด้วยทองคำและรัตนะเจ็ดประการ เสาแต่ละต้น บุด้วยทองคำ เงิน แก้วมณี ส่วนคือ บานประตู บานหน้าต่าง กลอน เครื่องมุง แม้กระทั่งอิฐทั้งหมด ก็ให้บุด้วยทองคำเช่นกัน เบื้องบนของศาลารายนี้ มีจอมยอดสามยอด ล้วนสำเร็จด้วยทองคำ แก้วผลึก และแก้วประพาน ทั้งยังให้สร้างมณฑปที่ประดับด้วยแก้วไว้ระหว่างศาลาราย ภายในศาลารายนี้ ให้ตั้งธรรมาสน์ที่ถักทอด้วยด้ายทองคำ และด้ายที่สำเร็จด้วยแก้วมุกดา โดยพนักพิงทำด้วยไม้จันทร์ ให้สร้างแพะทองคำสี่ตัว ตั้งไว้ใต้เท้าทั้งสี่ของธรรมาสน์สร้างแพะทองคำสองตัว ตั้งไว้ใต้ตั่งสำหรับรองเท้า และให้สร้างแพะทองคำหกตัว ตั้งประดับรายรอบมณฑปศาลารายแห่งนี้ จึงวิจิตรงดงาม ด้วยรัตนชาติและทองคำสีสุกปลั่งเป็นต้น เมื่อศาลารายสร้างเสร็จแล้ว ท่านเศรษฐีได้ทำการฉลองศาลา ด้วยการถวายภัตตาหารแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้า และพระภิกษุหกล้านแปดแสนรูป ตลอดระยะเวลาสี่เดือน ในวันสุดท้าย ได้ถวายผ้าไตรจีวรที่มีค่ามาก แด่พระภิกษุทั้งหกล้านแปดแสนนั้น ตลอดชีวิต เขาสั่งสมบุญอยู่ด้วยความไม่ประมาท ทั้งทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เป็นอุบาสกผู้คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาเรื่อยมา จนกระทั่งสิ้นอายุไข เพราะผลบุญที่ได้สั่งสมไว้อย่างตลอดต่อเนื่อง ตลอด เก้าสิบเอ็ด กัป เขาจึงบังเกิดเพียงสุคติโลกสวรรค์เท่านั้น ไม่เคยตกสู่อบายภูมิเลย และด้วยอานิสงส์แห่งการสร้างศาลาราย ที่สำเร็จด้วยทองคำและรัตนชาติประดับด้วยแพะทองคำ แล้วน้อมบูชาแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้ แพะทองคำจำนวนมาก ที่สามารถบันดาลสิ่งของทั้งปวง แก่ชนผู้ปรารถนา จึงผุดเกิดขึ้นที่หลังเรือนของท่านเศรษฐี ให้ท่านได้ใช้สอยสร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น สร้างความอัศจรรย์ให้บังเกิดแก่มหาชนทั้งหลาย จนกลายเป็นเรื่องราว ที่เล่าขานสืบต่อกันมา กระทั่งปัจจุบัน กว่าจะมา